I met a girl in Oakland, but I don't wanna say her name.
โอเคครับ มาดูสเปค แล้วก็รายละเอียดภายนอกของตัว Fiat หกเก้าห้า Maserati นะครับ Fiat ที่เป็น Abarth Fiat Abarth นะครับ ที่tribute ร่วมกับเป็นเอ่อ Maserati นะครับ คันนี้เป็นเครื่องเบนซิน พันสี่ร้อย นะครับ เทอร์โบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ semi semi auto เดี๋ยวผมไปอธิบายเกียร์ข้างในอีกทีนะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆภายนอกเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า ภายนอกก็จะคล้ายๆกับ Fiat ห้าร้อย นะครับ แต่เป็นชุดแต่งที่สีก็จะเป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีออกแดงแดงเลือดหมูของ Maserati นะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นโลโก้ Abarth ไปเลยนะครับนะ แล้วก็จะมีแมงป่องแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดภายในห้องเครื่องให้ดู มาดูห้องเครื่องกันนะครับ โอเค จะเห็นเลยว่าตัวนี้จะมีเทอร์โบอยู่ข้างในนะครับ เป็นเทอร์โบอยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นเครื่องพันสี่นะครับ เห็นเอกลักษณ์เลยจะเป็นแมงป่องแบบนี้นะครับ ข้างในยังสวยๆเลยนะครับ รถภายนี้รถคันนี้ทุกอย่างสีเดิมๆหมดเลยนะครับ โอเค ตัวไฟเนาะเป็นไฟซีนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดก่อน ดูไฟนะครับ ไฟตัวนี้เป็นไฟซีนอนเนาะ มีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็โคมไฟข้างล่างอยู่ ตัวนี้กระจังหน้านะครับ แล้วก็จะมีคิ้วข้างล่างเป็นคิ้วดำนะครับ สวยดี คือถ้าเทียบกับ Ferrari นะครับ Ferrari จะเป็น feel ของรถสปอร์ตนะครับ อันนี้จะเป็น feel ของเน้นของความหรูหรามากกว่านะครับ อย่างที่สองตัวนี้นะครับ ปกติถ้าเป็น Ferrari เนี่ย ตรงนี้จะเป็น Kevlar นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวสีเดียวกับสีรถนะครับ แต่ที่สำคัญพิเศษตัวนี้ก็คือ convertible ครับ ตัวนี้มันเปิดประทุนได้ เหมือนที่ผมเปิดให้ตอนตอนให้ดูตอนต้นคลิปนะครับ จะเห็นเลยว่า เป็นโลโก้ หกเก้าห้า นะครับ เขียนเลยว่า Endorse Maserati นะครับ นะ โอเค มาดูข้างหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ หกเก้าห้า Endorse Maserati และโลโก้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อคู่เนอะนะครับ ผมว่าชุดแต่งของเขาก็สวยมากเลย ฝาท้าย เปิดจากข้างหลังได้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เนื่องจาก convertible ได้ ถ้าเราเอนเบาะข้างหน้าไปได้เนี่ย มันก็จะขนของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นไฟเบรกที่ไฟเบรกตรงกลางนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถก่อนนะ กุญแจนะครับ จะยังไม่เป็น push start นะครับ แต่อยากผมอยากให้ดูกุญแจนะครับ กุญแจจะเห็นชัดเจนเลยว่า เขียนเลยว่า Edizione ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ Maserati นะ โอเค สิ่งแรกที่รู้สึกนะครับ เสียงท่อนะครับ โอเค มาดูภายในนะครับ พิเศษอย่างแรกที่ผมบอกก่อนเนาะ ตัวนี้ภายในนะครับ จะเป็นคอนโซลจะเป็น Kevlar นะครับ แล้วก็ตัวหนังจะเป็นเบาะสีหนังสีดำตัดกับสี เป็นสีเนื้อสีพิเศษของเขานะครับ เป็นหนังพิเศษ Orlando Full Leather นะครับ สีแซนด์วิชมั้งครับ อ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็มีพิเศษก็คือตรงกลางจะเป็นลายธงชาตินะครับ สามสีแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ Abarth แบบนี้นะครับ ผลจะเป็น multifunction ด้วยนะครับ มุมนี้ Blue and Me เนาะ เครื่องเสียงเนี่ย จริงๆทำด้วยทำมาจาก Microsoft นะครับ เห็นโลโก้ก็รู้เลยนะ จะมีซอฟต์แวร์ของ Microsoft ข้างในนะครับ
Searching for connection. Try again later.
ซึ่งซึ่งผมว่าล้ำดีนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับโหมดต่างๆนะครับ โทรศัพท์เนาะ นี้ก็จะเป็นที่เปิดนะครับ ลำโพงจะเป็นของ เจ บี แอล นะครับ นะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูคอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลางวัดรอบเนี่ย จะเห็นเลยว่าค่อนข้างจะเป็นสปอร์ตนะครับ แบบนี้แบบเดียวนี่แหละ สปอร์ตมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสปอร์ตนะครับ แล้วก็จะเป็นตัววัดบาร์เนาะ มันจะบอกเลยว่าเทอร์โบบาร์เท่าไหร่นะครับ อ่า นะครับ เวลาเรากดโหมดสปอร์ต สปอร์ตจะกดตรงนี้นะครับ ถ้าผมกดออกก็จะมันก็จะไม่ขึ้นสปอร์ตนะครับ สปอร์ตเนี่ยความรู้สึกคือพวงมาลัยนะครับ จะจะกระชับมากขึ้นนะ แล้วเครื่อง boost ก็จะมาเร็วมากขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นวิทยุต่างๆนะครับ เป็นเมนูต่างๆนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้จะเป็นไฟ ตัดหมอกหน้าหลังนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแอร์เนาะ อันนี้อุณหภูมินะครับ ความแรงของพัดลมนะครับ อันนี้ปรับโหมดนะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือ แอร์เหมือนกันนะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ semi-auto นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะเห็น โอ้ตรงนี้เป็น Kevlar อย่างสวยนะครับ ตัวนี้จะปรับ auto หรือ manual นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มถอยหลัง ตัวนี้จะเป็นปุ่มเกียร์ว่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเกียร์เดินหน้าหรือเอาง่ายๆ คือเวลาเข้าเกียร์แบบนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเรารถจอดเนี่ย รถคันนี้จะไม่มีเกียร์ P นะครับ จะมีเบรกมือแบบนี้นะ ถ้าจะจอดนะครับ ก็คือเราต้องเข้าเกียร์ N นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงเบรกมือ นะครับ อันนี้คือจอดเนาะ อ่า แต่ถ้าเราจะต้องการเดินหน้านะครับ เราก็แค่ดึงเบรกมือลงก่อนนะครับ อ่ ดึงจากมือลงนะครับแล้วเราก็ต้องกด หนึ่งก่อนอ่าตรงนี้นะครับ ถ้าดูตรงนี้จะเห็นเลยว่ากดเกียร์หนึ่งนะอ่าแล้วเราก็ค่อยปล่อยนะครับ อ่าแล้วรถก็จะไปได้เลื่อนไปได้นะครับอ่าโอเคปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มปรับกระจกนะครับ อ่า คล้ายๆกับมินินะครับปรับตรงกลางเนาะ อีกหนึ่ง option พิเศษนะครับอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เป็น convertible นะครับก็คือตัวเปิดประทุนนะครับ คือ หรูหรามาเห่าตรงนี้เลยครับ เอาหัวออกไปได้นะ มัน คือมันตัวพิเศษเนาะแต่ตอนนี้ร้อนมากนะครับขอปิดก่อน ข้างหลังนะครับส่วนพื้นที่ข้างหลังเนี่ยผมว่าคนปกติ ถ้าตัวไม่ใหญ่นั่งได้นะครับนะครับถ้าเป็นคนปกติก็นั่งได้นะครับ เนาะโอเค ข้างหลังก็ ผมว่า คนคนปกติทั่วไปถ้าไม่อ้วนแบบผมก็นั่งได้นะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับให้ดูหนังเนาะ หนังนะครับของของตัวเบาะนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเขียนตัวเบาะจะคล้ายๆเป็นทรงเหมือน bucket seat นะครับแต่จะเป็นทรงนิ่มธรรมดาเนาะ นะครับ แล้วก็จะมีเขียนโลโก้หกเก้าห้าตรงนี้ไว้นะครับ ทรงแบบนี้สปอร์ตมากเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ดูดีกว่าครับว่ารถคันนี้เหมาะกับใครและราคาเท่าไหร่ครับ อันนี้พิเศษนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะ ทุกทุกคันจะมีแบบแบบนี้นะครับรถ ทั้งหมดเนี่ยจะมีผลิตมาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคันนะครับคันนี้เป็นคันที่สามสิบนะ พิเศษมากเลยนะครับ โอเคครับผมรีวิวเอ่อสเปคและการขับเคลื่อนนะครับของตัว Fiat หกเก้าห้า Maserati นะครับให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะรถคันนี้นะครับนำเข้าปี สองพันสิบสี่ นะครับนำเข้าอย่างถูกกฎหมายลงลงเอกสารครบทุกอย่างนะครับวันนี้คุณสามารถได้รถที่หายากนะครับมีไม่ถึงห้าร้อยคันในประเทศไทยนะครับมีไม่ถึงห้าร้อยคันในโลกนะครับแล้วก็มีไม่ถึงสิบคันในประเทศไทยวันนี้เนี่ยมือหนึ่งกับสามล้านนะครับวันนี้ ไม่ เพียงแค่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าเท่านั้นในราคาเพียงแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับใครสนใจคันนี้คอมเมนต์มาใต้คลิปหรือ add ไลน์มาที่คลิกอาคาที่ตามขึ้นนี้ได้เลยนะครับใครอยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนเดี๋ยวเราจะรีวิวรถรถทุกรุ่นที่คุณต้องการให้นะครับสวัสดีวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ